สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดร.มนูญชื่นชม ผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี วันนี้ผมจะมาแนะนำวิทยาลัยของผมนะครับว่าวิทยาลัยของผมเนี่ยนะครับเปิดมา 19 ปีแล้ว แล้วก็ทำระบบทุกอย่าง เหมือนกับระบบที่เยอรมัน เราทราบดีอยู่แล้วว่าเยอรมันเรื่องสายวิชาชีพเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลก เพราะฉะนั้นที่เราเปิดมีอยู่ทั้งหมด 9 สาขา ก็มีไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์นะครับ การโรงแรม คอมพิวเตอร์ธุรกิจ บัญชี การขายการตลาด แล้วก็เราก็ยังมีสาขา อากาศยาน แล้วก็ระบบรางด้วย แต่ 2 สาขานี้เราโคกับประเทศจีน เรามีความร่วมมือกับภายในประเทศ ทุกสาขาวิชาเลยนะครับ เราร่วมมือกับร้านค้าธรรมดาที่อยู่ในจังหวัด เราร่วมมือกับ บริษัทห้างร้านใหญ่ๆ เราร่วมมือกับ นิคมอุตสาหกรรมนะครับ ที่มีอยู่รอบๆประเทศไทยเลยนะครับ บางสาขาเนี่ยเราส่งไปที่ภูเก็ต ไปส่งที่กระบี่ แล้วที่สำคัญที่สุดเราก็ร่วมมือกับสมาคม ไม่ว่าจะเป็นสมาคมเครื่องจักรกลไทย สมาคม ช่างไฟฟ้า สมาคม เชฟ สมาคมการโรงแรม สมาคมไมโครคอนโทรลเลอร์ สมาคมเครื่องปรับอากาศ ทุกสมาคมเราร่วมมือหมด เพราะฉะนั้นเด็กของเราก็จะไม่มีโอกาสตกงานเลย เพราะเขาจะได้ไปฝึกงานกับบริษัทชั้นนำของทั้งในและต่างประเทศ ในต่างประเทศนี่เราร่วมมือกับเยอรมัน แน่นอน ร่วมมือกับอเมริการ้านอาหารไทยในอเมริกา เราร่วมมือกับเนเธอร์แลนด์ ร่วมมือกับญี่ปุ่น ร่วมมือกับเกาหลี ร่วมมือกับในอาเซียน ทั้ง ในส่วนของอินโดนีเซีย พม่า กัมพูชา และก็ฟิลิปปินส์ เพราะฉะนั้นเรามีนักศึกษาแลกเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นนักศึกษาของเราก็จะมีประสบการณ์ ต่างประเทศ แล้วที่สำคัญที่สุดเราให้นักศึกษาทุกคน ไปประเทศเกาหลี 1 สัปดาห์ เพื่อให้เห็นว่าเกาหลีเขาพัฒนายังไงนะครับทำไมเขาถึงประเทศชั้นนำของโลก ห้องนี้เป็นส่วนของห้องคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจารย์น้ำกับอาจารย์พลอยก็เป็นคนดูแล นะครับ แล้วเราก็จะมีอาจารย์คอมพิวเตอร์หลายคนที่ดูแลด้วย ห้องคอมพิวเตอร์ของเรามี 7-8 ห้องเลยนะครับ แล้วก็มีประจำของแต่ละแผนกด้วย เพราะว่าในปัจจุบันถ้า นักศึกษาไม่รู้พื้นฐานทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์เลยครับที่จะไปทำงานในอุตสาหกรรมได้เพราะปัจจุบันทางด้านไอทีมีบทบาทมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มาเรียนที่เราก็ทางด้านคอมพิวเตอร์ก็จะเจออาจารย์น้ำอาจารย์พลอยซึ่งท่านจะสอนกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใช้ในปัจจุบัน ในสาขาการตลาดเนี่ยเราจะนำเข้าสินค้าจากทั่วโลกมาให้เด็กได้ขาย และที่สำคัญที่สุดก็พอเขาได้กำไรก็จะเอา กำไรนั้นเป็นทุนการศึกษาของเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เราเห็นเนี่ยในห้องการตลาดเนี่ยเรานำเข้าสินค้าจากทั่วโลกแล้วเป็นสินค้าจากแปลกๆนั้นจากจีนจากญี่ปุ่นจากเยอรมัน เพราะฉะนั้นเรานำเข้ามาหมดเลยแล้วให้นักศึกษาได้มีโอกาส ขายและที่สำคัญที่สุดเขาก็จะมีทุนในเรื่องของประสบการณ์ในการขายเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมาเรียนที่เราก็ได้ประสบการณ์ในการขายไปด้วย อันนี้เป็นห้องแลบของการโรงแรมนะครับที่จะต้องมาเรียนกับเราโดยมีเชฟหลังซึ่งมีประสบการณ์ในการเป็นเชฟยาวนานกว่า 20 กว่าปีแล้วก็มีอาจารย์แจงซึ่งไปฝึกอบรม ในส่วนของท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไปอบรมในส่วนของดุสิตธานีคือเราฝึกอบรมจนเข้าเชี่ยวชาญแต่อาจารย์แจงนี่จะเก่งในเรื่องของพวกเบเกอรี่เชฟหลังก็จะเรื่องทำอาหารทุกอย่างเลย แต่การโรงแรมของเราก็จะไม่ได้เรียน เรื่องของการทำอาหารอย่างเดียวเราเรียนเรื่องอะไรครับ front คืออยู่หน้า อันที่สองก็คือในเรื่องของแม่บ้านนะครับ อันที่สามก็คือ food production เนี่ยครับก็คือเรื่องการทำอาหารเรามีอาหารไทยอาหารฝรั่ง ของหวานนะครับเราฝึกให้เด็ก รู้จักหาต้นทุนแล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพด้วยตนเองได้ นะครับ อันสุดท้ายก็คือทำงาน restaurant ซึ่ง restaurant ใหญ่ๆเอาเด็กของเราไปทำงานมากมายส่วนอาจารย์ แจงนี่ก็ทำเบเกอรี่แล้วให้เด็กสามารถที่นำไปขายได้แล้วก็เป็นรายได้ของเขาด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราไม่ใช่มีเฉพาะสองคนนี้ครับเรามีอีกหลายคนที่เป็น expert จากข้างนอกมาช่วยสอนแล้วก็ทำให้เด็กเรา มีความรู้ทางด้าน การโรงแรมสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเข้าเรียนปีหนึ่งที่เราปีสองเข้าไปฝึกงานแล้วได้เงินแล้วครับทำงานกับเราเทอมเดียวแล้วก็สุดท้ายก็ไปฝึกงานถึง3เทอมรายได้เขามีมากกว่าค่าเทอมที่เขาเสียด้วยซ้ำ นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางลูก ใครมีลูกหลานก็มาเรียนที่การโรงแรมซึ่งบ้านเราเนี่ย ต้องการมากเลยนะครับหลังโควิดนี่ความต้องการจะสูงมาก เรามาดูว่าในส่วนของช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียนอะไรกันบ้างนะครับที่ วิทยาลัยของเราเรามาดูเลยครับในส่วนแรก ที่เห็นนี่ก็เป็นระบบของเขื่อนนะครับเราจะให้เด็กเรียนถึงการกำเนิดไฟฟ้าแล้วก็พวก substation นะครับในส่วนนี้ก็เป็นพวกระบบ hydraulic control นะครับซึ่งถ้าเขาเก่งเรื่องนี้เรื่องเดียวนี่ก็หากินได้อันนี้เป็นส่วนของ motor control ใช้ PLC control นี่เป็นระบบชุดฝึกของ Meister Control ในระบบของเยอรมันเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ใช้ PLC Control เชื่อไหมครับเก่ง PLC อย่างเดียวก็สามารถที่จะมีรายได้มากมายนะครับปัจจุบันเนี่ยในอุตสาหกรรมไม่ใช้ PLC ไม่มี อันนี้ก็จะเป็นระบบที่เขาเรียนเบื้องต้นของปีหนึ่งนะครับระบบธรรมดาการติด ground rod เป็นยังไง two way switch นะครับ พวกนี้เป็นการควบคุมแบบ Simple พวก latching relay นะครับการควบคุม latching relay แล้วก็ในส่วนของถ้ารวมทั้งหมดที่มี optic sensor ด้วย two way switch timer แบบ off relay ทุกอย่างรวมหมดเขาจะต้องได้เรียนพวกนี้เรื่องตู้ switchboard นะครับ เห็นไหมครับบริษัทตู้สวิตช์บอร์ดนี่เอานักศึกษาไปทำงานเยอะแยะไปหมดเรามาดูครับห้องเทคโนโลยีสมัยใหม่ของเราเนี่ยเด็กทุกคนจะต้องได้เรียนถึงแม้ในหลักสูตรไม่มีแต่เด็กต้องได้เรียน นะครับระบบพวกนี้ก็เป็นระบบที่ใช้เสียง control ระบบที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับพูดง่ายๆว่าระบบโซลาร์เซลล์เรามีไฮบริดเรามี off grid เรามีในส่วนของที่เป็น on grid ด้วยเพราะฉะนั้นเด็กถ้าเด็กรู้เรื่องนี้อย่างเดียวก็สบายนี่ชุด pneumatic ไฟฟ้าชุด pneumatic ธรรมดา ระบบโซลาร์เซลล์ระบบ control ด้วยระบบ ใช้ พูดง่ายใช้มือถือ control มันได้เลยนะครับระบบที่เราจะได้เรียนในวิทยาลัยของเราก็คือเรียกว่าระบบ Home Automation ก็คือ control ผ่านมือถือเราก็ได้ control manual ก็ได้ถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศไกลๆนะครับเราเปิดดูว่าลืมปิดแอร์เราก็กดปิดแอร์ได้เพราะฉะนั้นระบบนี้มันจะสะดวกแล้วก็ทำให้เกิด ความสะดวกในการควบคุม ซึ่งระบบนี้นะครับในโรงแรมหรือในอพาร์ตเมนต์สมัยใหม่ใช้หมดแล้วแต่ คนเราขาดความรู้เพราะฉะนั้นถ้าเด็กได้เรียนกับเราก็จะมีโอกาสได้เอาอาชีพนี้ไปประกอบอาชีพได้ผมแสดงให้ดูว่าผมสามารถปิดไฟได้เห็นไหมครับปิดไฟจากมือถือเลยนะครับแล้วก็เปิดไฟผ่านมือถือเลยปิดแอร์ผ่านมือถือก็ได้ปิดอะไรที่เราลืมอยู่ในระบบของบ้านเราได้ทั้งหมดครับ ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ Industrial Robot ที่เรามาใช้สอนการเขียนโปรแกรม ไม่ว่าจะหุ่นยนต์นั้นจะมีกี่แกน2แกน3แกน4แกน5แกนได้หมดเลยแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ระบบสายพานที่เราจะต้อง communication กันในส่วนของอุตสาหกรรมจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเด็กได้เรียนสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะไป เขียนโปรแกรมแล้วก็สร้างการทำงานอัตโนมัติให้กับ ระบบในอุตสาหกรรมในอนาคตได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆราคา 5-6 ล้าน เพราะโอกาสที่เราจะไป ทำงานกับหุ่นยนต์ที่ราคาแพงๆเนี่ยบริษัทเขาไม่ให้เราแน่นอน อันนี้เป็นหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ตัวแรกก็คือหุ่นยนต์เซียวเป่าที่เป็นหุ่นยนต์ entertainment เป็นเพื่อนเราได้ สอนหนังสือเราได้นะครับ เป็นหุ่นยนต์ดูแลผู้ป่วยได้ แล้วก็เป็นเพื่อนของคนแก่ได้ เพราะฉะนั้นประโยชน์มันมากมาย ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาใช้การเรียนการสอนในที่นี่ ส่วนหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ไม่เดินตามเส้นครับ เป็น service robot เพราะฉะนั้นเขาสามารถเสิร์ฟอาหารผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยติดเชื้อ ผู้ป่วยโควิด พวกนี้ได้หมดเลย แต่ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ที่มันราคาถูกลงก็เป็นหุ่นยนต์ที่เดินตามเส้น มันจะขึ้นอยู่กับว่ามันจะหยุดที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ point ที่เราจะให้มันหยุด อันนี้ก็เป็นส่วนของที่นักศึกษาทำเองในส่วนของการแก้ปัญหาเรื่อง PM 2.5 นี่เป็นฟิลเตอร์มีเป็นพัดลมดูด ซึ่งเด็กเขาประกอบเองทั้งหมดนะครับ แล้วในส่วนนี้ก็เหมือนกัน เราก็ใส่เครื่องกรองที่ PM 2.5 แล้วก็ใส่ตัวฆ่าเชื้อไปด้วยนะครับไอ้ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องกรอง PM 2.5 ในรถยนต์ ที่เราซื้อไส้กรองจากญี่ปุ่นมาแล้วก็เป็น protect อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์อันนึงเป็นหุ่นยนต์ดินสอที่เรา ซื้อมาให้เด็กได้ศึกษาว่าหุ่นยนต์ดินสอที่ผลิตที่บ้านเรานั้น มันทำงานยังไง ในส่วนของหุ่นยนต์เนี่ยเรานำเข้าจากทั่วโลกมาเลยนะครับ ให้เด็กได้เรียนในเรื่องของหุ่นยนต์ที่เราเรียกว่าหุ่นยนต์ entertainment นะครับ เป็นดูแลผู้สูงอายุได้ หุ่นยนต์ service คือบริการเสิร์ฟอาหาร ให้กับผู้ป่วยติดเตียงในรีสอร์ทเพราะฉะนั้นหุ่นยนต์เทคโนโลยีใหม่ๆ เรามาหมดเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็สุดท้ายก็เป็นหุ่นยนต์เรื่องของอุตสาหกรรม ระบบนี้ก็เป็นระบบเซ็นเซอร์ ระบบที่ control ด้วยมือถือ เพราะฉะนั้นเรียนที่นี่เป็นเรียนแต่เรื่องไฮเทคทั้งนั้นนะครับ แล้วเด็กไปหากินได้แน่นอน เพราะว่าตลาดมันขาดเยอะมาก พอเขาเรียนเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเอาวิชาชีพที่เขาเรียนไปประกอบอาชีพได้ เพราะตลาดต้องการมากเลยครับ ไม่ว่าจะเรื่องของ Home Automation เรื่องระบบ robotic หรือเรื่องระบบที่เขียนด้วยระบบ Arduino Control ระบบ LoRa พวกนี้วิทยาลัยอื่นไม่มีสอน อันนี้ก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ ที่เขาจะต้อง wiring ด้วยตนเอง ระบบของเครื่องปรับอากาศนะครับ เครื่องปรับอากาศธรรมดา อันนี้เป็นระบบ chiller ที่เขาจะต้องพูดง่ายๆว่าในห้างสรรพสินค้า ถ้าเขาเรียนรู้เรื่องนี้ก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกังหันลม เห็นไหมครับ เรา ให้เกิดพลังงานลมก็จะสร้าง generator ได้ก็คือสร้างไฟฟ้าได้ พวกนี้ก็เป็นส่วนเหมือนกัน นะครับ ครับอันนี้เป็นชุดฝึกที่เราใช้สอนเด็กเกี่ยวกับเรื่องโซลาร์ปั๊มนะครับวิธีการเลือก แผ่นโซลาร์เซลล์วิธีการเลือกปั๊มต่างๆเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลเราไม่ต้องจำเป็นต้องมาผ่านอินเวอร์เตอร์แล้วมันมี controller อยู่ในตัวแล้วทำให้ราคาถูกแล้วนะครับผมมีปั๊มอยู่3แบบ แบบแรกนี่ครับผมเปิดให้ดูนะครับมันก็จะมี น้ำไหลเลยครับจากโซลาร์เซลล์นะครับมี controller ของมันเองอันนี้เขาเรียกว่าปั๊มแบบจุ่มนะครับ ปั๊มแบบจุ่มก็สามารถที่จะเป็นไงครับสามารถที่ได้ปริมาณน้ำเยอะจะเห็นปริมาณน้ำเยอะเลยนะครับปั๊มอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าปั๊มหอยโข่ง นะครับปั๊มหอยโข่งเนี่ยจากโซลาร์เซลล์มาปั๊บเนี่ยมันจะสามารถดันขึ้นสูงได้แต่ไม่ได้ปริมาณแต่ขึ้นสูงได้นะครับส่วนปั๊มอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า submerse นะครับคือจุ่มพวกน้ำบาดาลพวกนี้ก็จะขึ้น ลึกได้ถึง 200-300 เมตรเลยสามารถใช้โซลาร์เซลล์ในการดูดน้ำจากใต้ดินเห็นไหมครับออกมาเลยเพราะฉะนั้นเรา มีอุปกรณ์การทดลองเนี่ยเราจะเปรียบเทียบการใช้งานของปั๊มได้ในโซลาร์เซลล์ สมมติว่าเรามี น้ำคลองอยู่นะครับที่จะปั๊มน้ำคลองจากไปที่ทุ่งนาเราสามารถติดโซลาร์ปั๊มได้เลยโดยที่ประหยัดไฟไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเทคโนโลยีของโซลาร์ปั๊มในวิทยาลัยเราจะติดโซลาร์เซลล์ที่แผงหลังคาทั้งหมดเลยเป็นวิทยาลัยแห่งแรกที่ติด solar roof นะครับเพราะฉะนั้นเราให้เด็กเรียนแค่เรื่องโซลาร์อย่างเดียวเขาหากินได้นะครับเด็กเราหลายคนไปเปิดบริษัทรับติดตั้งโซลาร์ปั๊ม solar roof แบบ on grid แบบ off grid หรือแบบไฮบริดเพราะฉะนั้นอาชีพนี้เป็นอาชีพในอนาคต เรามาดูครับแลบของเรามีเยอะมากนะครับแลบทางด้านนี้ก็เป็นแลบไมโครคอนโทรลเลอร์ซึ่งเด็กจะเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรม Arduino แล้วก็เรื่อง Internet of Things พวกเทคโนโลยีสมัยใหม่ ส่วนห้องแลบอันนี้ก็จะเป็นห้องแลบทางด้านซ่อมทีวีซึ่งครูอาจารย์ของเราเปิด shop ซ่อมทีวีในตลาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประสบการณ์เขามากมาย ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องที่เราเรียกว่าเรียน software simulation เรานำซอฟต์แวร์ทั่วโลกมาเลยให้เด็กได้เรียนคือเขาจะต้องเขียนโปรแกรมก่อนถึงจะ เอาไปต่อจริงได้ส่วนห้องนี้เป็นห้องทางด้านเราเรียกว่า control นะครับมีระบบ Pneumatic Hydraulic PLC Control ซึ่งเขาเก่งเรื่องนี้ก็จะมีความ พูดง่ายๆว่าตลาดต้องการส่วนห้องนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เราเขียนโปรแกรมแล้วไปใช้ในเรื่องของ Position Control Temperature Control ระบบที่เป็นส่วนของ Control ทั้งหลายในอุตสาหกรรม ห้องนี้ก็เป็นห้องไมโครคอนโทรลเลอร์ซึ่งท่านอาจารย์ดลวีเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีเทคโนโลยีทางด้านการเขียนโปรแกรมของไมโครคอนโทรลเลอร์รุ่นใหม่ๆ พวก Arduino Control พวก Internet of Things แล้วก็ระบบ Raspberry Pi พวกนี้ครับ เทคโนโลยีใหม่ๆที่มีอยู่เนี่ยเด็กจะได้เรียนจากเรานะครับ ท่านอาจารย์ลองสาธิตดูเลยครับว่าแอปพลิเคชันของมันทำอะไรได้บ้าง ชุดนี้เป็นชุดที่เราสร้างขึ้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะรู้ถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ในส่วนของการใช้งานโดยการเขียนโปรแกรมของ Arduino
อันนี้คือชุดฝึกนะครับ IoT หรือ Internet of Things นะครับ การใช้งานนะครับมันก็เหมือนกับตัว Arduino นะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้มีฟังก์ชันพิเศษที่ว่าเราสื่อสารผ่านระบบ Wi-Fi ได้ ซึ่งเป็นข้อแตกต่างจาก Arduino นะครับ เช่นตรงนี้นะครับการใช้งานเหมือนกัน นะครับ สาธิตการเปิดปิดไฟนะครับ โดยใช้ปุ่ม นะครับ ปุ่มสวิตช์ push button นะครับ เป็นต้น
ห้องนี้เป็นห้องเครื่องรับเครื่องส่งนะครับ ระบบ AM FM แล้วก็ที่สำคัญมีระบบเครื่องเสียงด้วย ซึ่งเด็กเราเวลาไปแข่งขันทักษะเนี่ยเราชนะเลิศ เด็กปีหนึ่งครับชนะเลิศได้เหรียญทองเป็นประจำ เพราะว่าที่นี่พอปีหนึ่งเราเรียนได้เต็มที่เลยนะครับ ท่านอาจารย์สนองก็เป็นคนดูแลในเรื่องของระบบของช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ท่านมีประสบการณ์และเปิดร้านด้วย
ห้องนี้เป็นห้องสำหรับเรียนในวิชาเครื่องรับและเครื่องส่งวิทยุ ทั้งระบบ FM แล้วก็ AM
อันนี้ก็เป็นแผนกช่างยนต์ที่เด็กจะมาเรียนกับเรานะครับ ก็จะมีท่านอาจารย์ชะลอเป็นหัวหน้าแผนก ซึ่งดูแลในส่วนของการสอนของช่างยนต์ เราจะเห็นว่าชุดนี้ไม่ใช่เป็นชุด ธรรมดา มันเป็นชุดผ่านะครับ เราจะเห็นการเคลื่อนไหวของเครื่อง ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าคลัตช์ช่วงล่าง ระบบ level control การทำงานของลูกสูบ เพราะฉะนั้น ตัวนี้พื้นฐาน basic เด็กที่เข้ามาก็จะเรียนรู้ถึง เป็นส่วนของ ชิ้นส่วนไหนที่ moving กับชิ้นส่วนไหนไม่ moving ครับ อันนี้เป็นชุดฝึก Common Rail นะครับ เราสามารถที่จะ start ได้ นะครับ สร้างอาการเสียต่างๆได้ และที่สำคัญการสร้างอาการเสียของมันเนี่ยสามารถแสดงที่ OBD ได้ นะครับ Operation Board Device เพราะฉะนั้นถ้าเด็กเดี๋ยวนี้ช่างยนต์ถ้าไม่รู้จักเครื่องนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับ เพราะว่ามันจะรู้เลยว่าอาการเสียของรถยนต์เป็นยังไง แล้วก็จะแก้ยังไง อันนี้ก็เป็นชุดฝึกเครื่องปรับอากาศในรถยนต์นะครับ เด็กจะต้องรู้การวิธีการชาร์จน้ำยาให้รถยนต์ว่าเครื่องปรับอากาศในรถยนต์ต้องชาร์จน้ำยาที่ pressure เท่าไหร่อะไรต่างๆ ก็มีเกจ pressure วัด ส่วนตัวนี้ก็เป็นสร้างอาการเสียของรถเบนซินธรรมดาประกอบด้วยมีแอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเด็กเรียนรู้ก็จะสามารถที่ใช้งานได้ แล้วก็ไปดูเรื่องระบบไฟฟ้ารถยนต์กันครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของแผนกช่างยนต์ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่เรา พูดง่ายๆว่า cooperate กับ บริษัทในประเทศไทยนะครับ แต่เราไม่ใช่เป็นรถไฟฟ้าธรรมดา แต่ของเราเป็นรถไฟฟ้าที่สร้างอาการเสียด้วยให้เด็กได้เรียนรู้การทำงานของรถไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้นนี่คือภาคภูมิใจของเรานะครับ ก็คือสร้างอาการเสียของแบตเตอรี่ของอินเวอร์เตอร์ของในส่วนของมอเตอร์ที่ drive ตัวมันครับ อันนี้เป็นชุดฝึกที่เด็กจะต้องต่อไฟฟ้ารถยนต์เบื้องต้นนะครับ ว่ามันทำงานยังไง หลังจากต่อไฟฟ้าเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะไปต่อ รถไฟฟ้าของรถทั้งคัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการควบคุมกระจกขึ้นลง เพราะฉะนั้นเขาต้องเรียนพื้นฐานก่อนแล้วไปเจอกับรถจริง ๆ จะต้องทำไงมาดูครับห้องนี้เป็นห้องคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ในสำหรับช่างยนต์ เราจะมีซอฟต์แวร์ simulation เยอะแยะไปหมด เรื่องระบบ pneumatic ระบบไฮดรอลิก ระบบน้ำมันเครื่อง ระบบการซ่อมรถยนต์ ระบบการเรียนรู้พื้นฐานทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นห้องนี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับ เราเรียนแม้กระทั่ง AutoCAD แล้วเรียนเรื่องของการ simulate การเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีความต้องการมาก เพราะฉะนั้นช่างยนต์ไม่ได้เรียน เฉพาะการซ่อมรถยนต์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราเรียนรู้ทุกอย่างในการเรื่องของรถยนต์เนี่ยจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
เปิดเครื่องทิ้งไว้เหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปให้ไฟเข้าไปเลี้ยงในบอร์ดของมัน
พยายามอย่าทิ้งไว้
นะครับ สองก็ปิดช่องว่างหนูจะเข้าไปกัด ได้ บ่อยๆตามวิไลเขาจะมีผ้าคลุม เทคนิคที่ผมขายจะมีผ้าคลุม คลุมไว้นานๆก็เปิดมาก็เรียบร้อยหนูทั้งนั้นเลยเปิดบ่อยๆนะครับ
ตัว คือตัวคันโยกหน้าหลัง
อันนี้ผมตั้งราคานิดนึงนะครับเอาเข้าไป แล้วนี่คือว่า จะ ตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีคนหรือนักเรียนอยู่ข้างหลังนะดูตอนนี้นะถ้าเกิดว่าลอง อันตรายมาก เหล็กทั้งรุ่นครับ